หลักคุณธรรมกับเกาะกระแสข่าวดังในวันนี้เสนอตอน สาวผ่อนบ้านหลักหมื่นหักเงินต้น ห้า บาท ทำให้เราได้ข้อคิดอะไร สาเหตุที่มาของดอกเบี้ยสูง หนึ่ง เนื่องจากเป็นข้อกำหนดตามเงื่อนไขสัญญาผ่อนชำระกับธนาคารใน สาม ปีแรก สอง ควรพิจารณาสัญญาให้ละเอียดถี่ถ้วนเพื่อป้องกันภาระดอกเบี้ยลอยตัวหลังครบกำหนด หลักการแก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญา เราควรหลีกเลี่ยงการก่อหนี้สินจะดีที่สุด ดังคำสอนของพระพุทธเจ้า คือต้องทำมาหากินโดยสุจริตขยันหมั่นเพียรหมั่น อดออมและไม่ตกอยู่ในกิเลสต่างๆ ทำให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย ข้อคิดสะกิดใจ ดังพุทธสุภาษิต ว่า อินาทานังทุกขังโลเก แปลว่า การก่อหนี้เป็นทุกข์ในโลก แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม